ดีครับวันนี้อาจันประสิทธิ์นะครับก็จะมาวันนี้ตัวทุกสิทธิ์ซึ่งมีอาการนะครับเป็นเนี่ยมีอาการมีอาการอะไรมาคะก็ปวดช่วงเนี้ยปวดอ่าเดี๋ยวลองเล่าอาการให้ฟังว่าที่จะให้อาจารย์รักษาหรือปรึกษาเนี่ยมีอาการอย่างไรบ้างน,นะอ่าเล่าเลยก็จะเวลา นานเท่าไหร่ล่ะน่าจะได้สักเจ็ดแปดเดือนนะคะเจ็ดแปดเดือนทำอะไรมามากตอนนี้ทำอะไรอยู่นี่ก็เลี้ยงลูกอ่อนแล้วก็ทํางานนวดไทยทำนวดด้วยใช่ไหมนวดเยอะไหมทุกวันก็วันหนึ่งก็สามสิบข้างนู้นเป็นไหมข้างขวาเป็นไหมไม่เป็นข้างซ้ายมีอาการข้างซ้ายแล้วอาการที่ปวดมากเวลาไหนที่มีรู้สึกว่าแย่เราเราได้ยินถ้าเราทํางานหนักอาจารย์ทำหนักอย่างที่นี่คือ วดเยอะๆล้วก็ยกของหนักยกของหนักใช่เจ็ดแปดเดือนแล้วอุ้มลูกนี่ปวดไหมคะก็ปวดแต่ถ้าเวลาอุ้มลูกมันจะปวดเกรงมากเลยใช่ไหมแล้วตรงนี้ก็จะเป็นมันเป็นก้อนรู้สึกเกรงแถวนี้ด้วยปวดแถวนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวก็ดูว่าเอ่อแล้วการรักษาการดูแลเนี่ยทำอะไรมาบ้างตอนนี้ก็นวด โรคที่เป็นอาการเกิน6เดือนเนี่ยเราถือว่าเรื้อรังนี่การเลื้อรังเนี่ยมันต้องมีเหตุและปัจจัย1งงานของเราที่เราต้องทําซ้ำซากอยู่2กล้ามเนื้อที่มันบาดเจ็บเนี่ยมันจะอ่อนแรงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องแก้เราก็ต้องตอนนี้ต้องรักษาอาการบาดเจ็บก่อนนะครับด้วยการนวดการประครบอะไรก็แล้วแต่นะแต่หลังจากนั้นพออาการดีขึ้นเนี่ยหัวใจเลยนะจัดยาแนะนำก็คือต้องบริหารกล้ามเนื้อรอบนี้แข็งแรง ีการบริหารทำอย่างไรส่วนใหญ่ถ้าให้ดีก็คือแบบใช้เวท<ม>เวทยกออกกำลังก้ามเนื้อแต่ละมะัดพอก้ามเนื้อแข็งแรงมันจึงจะไปเอาชนะงานได้โดยที่จะไม่บาดเจ็บมาอีกส่วนใหญ่เราไม่ได้ทำตรงนี้ไนงะ<ช>พอเรานวดคลายคลายอา้าวเดี๋ยวไปทำงานอีกก็เป็นอีกแล้วถูกต้องมันก็จะเลคเรนซะ์ซ้ำๆกันอยู่อย่างนี้<ต>เราเรียกว่าร,รือหลัง อ๋อคือถ้าไม่ใช้ก็เกิดการกดรั้งอีกชอันนี้คือคือความพอดีของคนเราเนี่ยลำบากมากไอ้ไม่ใช้เลยก็ยึดไม่ใช้ไม่ใชงานเลยพอไม่ใช้งานก็ยึดถูกไหมขา่าแล้วทีนี้เรารู้สึกว่าอืช่วงช่วงเนี้ยรสอบนะคะเพราะว่าเส้นนี้มันยืดแล้วไงมันแข็งตึงเวลาเราขยับแล้วมันมันขัดขัดขัดแบบนั่งงดมิดอะแต่ไม่ถึงกับว่าปวดไม่ไดเมันงดิดเหมือนการกดรั้งนะครับคือถ้า ถ้าเราไม่ได้บริหารถึงจะพักมันไม่ได้ใช้แต่เราพอไม่ไม่ได้ยืดหยุดพอสมมติเกิดการยึดติดคือความยากมากคือใช้มากเกินไปก็บาดเจ็บจำไว้นะถ้าไม่ใช้ก็มีปัญหายึดติดหรือหดรั้ง<ช>นะคนไขหน้หลายคนที่ไหล่ติดตามมาก็อ,อย่างเงี้ยพอเจ็บแล้วก็ไม่กล้าใช้ใช่พอไม่กล้าใช้ปั๊บข้อก็เลยยึดก็เป็นปัญหาในจอยตามมากนั้นความพอดีอยู่ตรงไหนอันนี้ต้องต้องสังเกตด้วยตัวเองเนาะ ทีนี้คนไข้ถ้าที่บอกเนี่ยหนึ่งมีอาการบริเวณหัวไหล่ข้อศอกนั้นสิ่งแรกที่เราต้องตรวจนะครับที่อาจารย์บอกแล้วว่าการตรวจหัวไหล่แล้วนะเราก็จะตรวจในท่าอ่ะเดี๋อาจารย์พ่อมันสั่ง